สวัสดีค่ะ วันนี้อิงจะมาชวนคุณผู้ชมพูดคุยกันเกี่ยวกับเครื่องดื่มทดแทนมื้ออาหาร โพสเดียเวล ค่ะ ผู้ป่วยไตวายที่อยู่ระหว่างการฟอกเลือดโดยเครื่องล้างไตเทียม หรือล้างไตผ่านทางช่องท้อง จะมีการสูญเสียสารอาหารต่างๆ ไปพร้อมกับของเสียที่ถูกกำจัดออกด้วยนะคะ โดยเฉพาะการสูญเสียโปรตีนและกรดอะมิโนจำเป็นกับร่างกาย หลังการฟอกไตร่างกายจะอ่อนเพลีย เพราะสารอาหารที่ร่างกายต้องการนั้นจะถูกกำจัดออกด้วย ดังนั้นการทดแทนสารอาหารที่ขาดหายไป จึงสำคัญต่อการฟื้นฟูร่างกายมากค่ะ เพื่อฟื้นฟูสภาพร่างกายจากการสูญเสียสารอาหารที่จำเป็นหลังการฟอกไต โพสเดียเวลนั้นมีโปรตีนสูง อีกทั้งยังเป็นโปรตีนที่มีคุณภาพดี เพื่อทดแทนโปรตีนที่เสียไปหลังการฟอกไตค่ะ อันที่จะเป็นสาเหตุของการอ่อนเพลีย นอกจากนั้นยังจำเป็นต่อการเสริมสร้างทั้งร่างกาย และเพิ่มภูมิคุ้มกันโรคอีกด้วยนะคะ มีใยอาหารทั้งชนิดละลายน้ำและไม่ละลายน้ำทำงานร่วมกันนะคะ อีกทั้งยังมีแคลเซียมจากธรรมชาติที่สูง ป้องกันเหตุที่จะทำให้เกิดโรคแทรกซ้อนได้ด้วยค่ะ เสริมด้วยโอเมก้า สาม หก เก้า เอ็ม ซี ที Oil สารต้านอนุมูลอิสระหลายชนิด เช่น วิตามินซี อี เอ และซีลีเนียม มีแพนสเตอรอลที่จะช่วยลดคอเลสเตอรอลได้ มีโซเดียม โพแทสเซียม แมกนีเซียม และฟอสฟอรัสต่ำ เพราะว่าหากรับประทานอาหารที่มีองค์ประกอบเหล่านี้มากเกินไปนะคะ จะทำให้เกิดอาการบวมน้ำ ความดันโลหิตสูง แล้วถ้าเกิดอาการบวมมากเนี่ย ก็จะเกิดหัวใจล้มเหลวได้เลยนะคะหนึ่งแก้วให้พลังงาน สามร้อยหกสิบ กิโลแคลอรี่ ทั้งยังไม่มีแลคโตส ไม่มีกลูเตนด้วยค่ะ อร่อยแบบไม่มีน้ำตาลในส่วนประกอบ ไขมันอิ่มตัวต่ำ ชงง่าย ละลายง่าย โพสเดียเวล ยังผ่านมาตรฐานการผลิต จี เอ็ม พี และได้รับรองเครื่องหมาย อย จากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา นอกจากนี้นะคะ ยังขึ้นทะเบียนเป็นสินค้าฮาลาลอีกด้วย จึงมั่นใจได้เลยว่าปลอดภัยและให้ความใส่ใจต่อผู้บริโภคอย่างแน่นอนค่ะ ชงง่ายเพียงเติมน้ำร้อน หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิลิตร ตามด้วย โพสเดียเวล สี่ช้อนตวง คนให้เข้ากันก็พร้อมดื่มแล้วล่ะค่ะ โพสเดียเวล เหมาะสำหรับผู้ที่ได้รับการฟอกไต ไม่ว่าจะฟอกโดยทางช่องท้อง หรือฟอกโดยทางเส้นเลือดนะคะ แล้วร่างกายเนี่ยเกิดอาการอ่อนเพลีย เพราะสารอาหารถูกกำจัดออกไปตอนฟอกไตนั่นเองค่ะ ควรเสริมด้วยเครื่องดื่มทดแทนมื้ออาหารสูตรครบถ้วน โพสเดียเวล โพสเดียเวล เพิ่มคุณภาพชีวิต ลดวิกฤตไตวาย ผลิตภัณฑ์คุณภาพในกลุ่มโปรเวล